โอ้ โห เรือลำใหญ่ขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห โบกไม้โบกมือเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวโบกไม้โบกมือทักทายนะครับ สุดยอดครับ สุดยอด พี่น้องครับ พี่น้องครับนะฮะ เบิ่งเอาติล่ะพี่น้องเอ้ยนะฮะ ตึกนะฮะ ตึกรูปทรงแปลกตาบนสะพานตากสินเลยพี่น้องเอ้ย สำบายดี สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวโบ้ โชล่า สຽງແຄນລາວ พี่น้องเอ้ยนะฮะ มื้อนี้ก็ถือว่ากลับจากต่างจังหวัดแล้วเด้ กลับจากต่างจังหวัดแล้วเด้นะฮะ ฝั่งนี้เป็นสะพานตากสินนะฮะ มองไปไกลๆ เด้ มองไปไกลๆ จะเห็นรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสายสีลมเนาะทุกท่านเนาะนะฮะ ที่มาจากสนามกีฬานะฮะ สถานีสนามกีฬาเนาะพี่น้องเนาะ จะไปวางว่า ตึกยูนิคทาวเวอร์นะฮะ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่บ่าวโบ้จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะฮะ นี่เลยทุกท่าน นี่เลยนะฮะ นี่เลยนะฮะ ตรงกลางนะฮะ จะเป็นเหมือนกับเส้นทางรถไฟฟ้าเนี่ย เบิ่งคือจั่งรถไฟฟ้าแล่นอยู่บนท้องถนนเนี่ยทุกท่านนะฮะ โอ้โห พู้น บรรยากาศแบบนี้หาได้อยู่ไส หาได้อยู่ไส มองไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ จะเห็นรถกำลังแล่นมา ว้าว จะเป็นรถไฟฟ้า BTS นะฮะ รถไฟฟ้า BTS สายสีลมนะฮะ แล่นมาแล้ว แล่นมาแล้ว ว้าว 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 เบิ่งดีๆ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เบิ่งดีๆ คือจั่งรถแล่นอยู่บนท้องถนนเนี่ย มีรถยนต์แล้วก็มีรถไฟฟ้าเนี่ยฮะ ที่จริงแล้วตรงกลางเพิ่นจะมีเหมือนสะพานข้ามน้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับ เป็นสะพานรางรถไฟฟ้า BTS ต่างหากเนาะ นี่คือสะพานที่บ่าวโบ้มายามใดก็มักเด้อ มักเด้อนะฮะ พี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าท่านใดที่นะฮะมาเที่ยวประเทศไทยอย่าลืมอย่าพลาดนะฮะ จุดนี้นะฮะ จะมองเห็นวิวฝั่งนู้นนะฮะ เอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์เนี่ยฮะ ห่างจากจุดนี้ 2 กิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว มาฝั่งนี้ที่ตื่นตาตื่นใจหลายไปกว่านั้นนะฮะ ท้องฟ้า ท้องฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้า สีครามดังทอง โอ้ย สีเหลื่อมดังทองนะฮะ จะมองไป มองไปฝั่งนี้ก็จะเห็นนี่เลย โอ้โห วิวน้ำเจ้าพระยานะครับ ธงชาติไทยปลิวไสว มาฝั่งนี้พี่น้อง มาฝั่งนี้ โอ้โห โอ้โห จะมองเห็นครับ มองเห็นนะฮะ มองเห็นนะฮะ ความสุขความสำราญบนเรือสำราญ ว้าว โอ้โห นี่คือความสุขนะฮะของประเทศไทยที่มอบให้นะฮะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทย บ่ว่าสิเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โอ้ มาแล้วก็สุขใจเป็นแท้อย่างแน่นอน พี่น้องเอ๋ย มีอีกสิ่งหนึ่งที่บ่าวโบ้ก็ถือว่าประทับใจเนาะ และก็สงสัย โอ้โห ตึกนั้นพี่น้องนะ ตึกสูงขนาดนี้นะ เพิ่นก่อสร้างนะฮะ แคมน้ำหรือว่าริมน้ำเจ้าพระยาเลยเนี่ย โอ้ เก่งนะคนไทยนะ สุดยอดเลยนะฮะ บ่าวโบ้ยอมรับนะฮะ สิ่งหนึ่งที่อยากนำเสนอนะฮะ บนสายน้ำมหัศจรรย์แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยฮะ เป็นแม่น้ำสายหลักนะฮะ ที่มีความสำคัญนะฮะ ในเรื่องการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานคร สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้ก็มาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะฮะ ของวันที่ 15 เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห วันที่ 15 เดือน 6 ปี พ.ศ. 2567 นั่นเอง นี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โรงแรมชังกรีล่านะครับ บ่าวโบ้เองจะแพนกล้องนะฮะ ไปรอบๆ นะครับ รอบๆ ของวิวอ้อมข้างของบ่าวโบ้นะฮะ ก่อนจะถ่ายวิวของเรือสำราญอีกเทื่อหนึ่งเด้พี่น้องเอ๋ย ว้าว ท่านผู้ชมลองสังเกตนะฮะ เรือสำราญที่แล่นมานะฮะ โอ้โห เรือลำบักใหญ่ ลำบักใหญ่นะครับ เดี๋ยวค่ำๆ บ่าวโบ้จะไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เก็บภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่ลงเรือแล้วก็ขึ้นจากเรือเนาะพี่น้องเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็สัมผัสอีกเทื่อหนึ่งนะฮะ โอ้โห ประเทศไทย เรือก็จะแล่นมาแล้ว ก็จะแล่นมาแล้ว ท่านผู้ชมครับ อย่ากระพริบตาเด้อ อย่ากระพริบตานะฮะ มุมนี้จะมองเห็น โอ้ โอ้ เรือลำใหญ่ขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ บอกได้เลยว่าลำใหญ่ขนาดเลยนะฮะ เรือสำราญ เรือสำราญที่มีความตื่นตาตื่นใจ โอ้โห เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นจั่งใด ได้เห็นแบบใกล้ชิดเลยเนาะ ได้เห็นแบบใกล้ชิด ได้เห็นของแท้เลยฮะ อย่าลืมเด้อมาเที่ยวเมืองไทย อย่าลืมเด้อมาเที่ยวประเทศไทย โอ้ วิวงามขนาดนี้ ยังมีอีกลำ ยังมีอีกสองลำที่จะแล่นมานะฮะ อย่าลืมเด้อมาเที่ยวเมืองไทย อย่าลืมเด้อมาสัมผัสด้วยตาของตัวเอง โอ้โหกำลังมากำลังมาพี่น้องเอ๋ยกำลังมา จากลำนี้นะฮะจะมองไปอีกที่ไกลๆจะเห็นเรือลำ อีกตามมาบ่ไกล นี่คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวแล้ว ต้องได้มาสัมผัสนะฮะ แม่น้ำเจ้าพระยายามเย็นยามแลงๆยามแลงๆจะบอกกันเลยว่าท่านผู้ชมจะอิ่มนะฮะอิ่มสำราญเบิกบานนะฮะกับความตื่นตาตื่นใจ โอ้โห เอ้า มามุมนี้พี่น้องมามุมนี้โอ้โหวิวความงามพี่น้องเอ๋ยบ่ให้เว้านะฮะแสงมาแสงมา แสงอย่างงามท้องฟ้าแจ่มใส แพล่นกล่องไปแพล่นกล่องมาฝั่งนี้ จะเห็นเรือที่กำลังแล่นมานะฮะ บนหน้าน้ำเจ้าพระยา ท่านผู้ชมนะฮะท่านใดที่นะฮะเขามารับชมคลิปของบ่าวโบ้นะฮะ เอาเฉพาะคนที่คิดเป็นลบเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะลองเปิดใจเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาสัมผัสกับประเทศไทยเนี่ยฮะท่านผู้ชมจะได้เห็นเนี่ยถึงความจริงใจเนี่ยถึงความมีน้ำใจเนี่ยของคนไทยเนี่ยสถานที่ที่มีเสน่ห์เนี่ยอาหารที่กินแซ่บถูกใจนะฮะราคาที่บ่แพงนะฮะราคาที่คนไทยบ่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวแน่นอน ว้าว มาแล้วมาแล้วโอ้โหเรือกำลังแล่นไป สวนมานะฮะ วิวนี้วิวนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะอย่าพึงกระพริบตาเลยอย่าพึงกระพริบตาเด้อ ว้าว เฮ้ โอ้โหโบกไม้โบกมือเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวโบกไม้โบกมือทักทายนะครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดประเทศไทย มีอีกหนึ่งลำที่กำลังแล่นมาโอ้โห ว้าว สุดยอดครับประเทศไทยนะตอนนี้บ่าวโบ้เองก็มาเจอนักท่องเที่ยวนะฮะที่มาเที่ยวประเทศไทย โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาอันนี้คนไทยใช่ไหมครับ
คนลาวครับ <laughs>
คนลาวตีโอ้ มาพอคนลาวพี่น้องเอ๋ยนะครับโอ้มาคือว่าบังเอิญเนี่ยเห็นรถไฟเห็นรถไฟบ่คนลาว
เห็นเห็นเห็น
เห็นบ่
เห็นเห็น
โอ้ รถไฟแล่นบนท้องถนนเด้ ห่วยกล้องสีตั้มกันแตกซะบ่เนาะเนี่ย ธงชาติไทยปลิวไสวเนี่ยฮะ
พี่น้องเบิ่งนี่ยูทูบเบอร์ดังสุด
เจ้าเขินกล้องตี
เพิ่นกล้องบ่เคยเอากล้องจักเทื่อ
เอาเจ้าขึ้นเดี๋ยวมาตรงนี้
นัดกับบ่าวโบ้ไว้ แต่บ่าวโบ้ลาวบ่มาจักเทื่อ
อ๋อ บ่มาจักเทื่อ
รอแต่เหิง ถ่าแต่เหิง
มื้อนี้นัดกับบ่าวนาเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย บ่าวนา บ่าวนาซื่อๆ บ่ช่องเจ้า
ช่องนานา
ช่อง ชื่อว่านานา ภาษาอังกฤษเนาะ
ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย พิมพ์เข้าไปเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ
พิมพ์เข้าบ่าวนาก็เห็นคือเก่า
พิมพ์เข้าไปทางช่องยูทูบบ่าวนานะครับ เฮานัดกันมามื้อนี้คือว่าเป็นเวลาเลิกเวียกเลิกงานแล้วนะฮะ สิ่งที่อดบ่ได้ลืมบ่ได้คือการมารีวิวนะฮะ ความงามฝากพี่น้องฝั่งลาวเฮาได้เห็นนำนะฮะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบก็มาเที่ยวเด้อ มาเที่ยวเด้อนะฮะ โอ้โห โอ้โห นะฮะ อันนี้จะเป็นเรือลำน้อยกว่าเนาะ จะเป็นเรือลำแบบคณะส่วนตัวพี่น้องเอ้ย มองไปไกลๆ ฝั่งนี้ก็ถือว่าเป็นฝั่งที่งามหลาย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอที่บ่าวโบ้เองอยากนำเสนอเด้พี่น้องเอ้ยนะ สะพานตากสินนะฮะ มื้อนี้เป็นวันที่ 14 เด้พี่น้องเอ้ยนะ เดือน 6 ปี พ.ศ. 2567 นี่แหละสิ่งที่บ่าวโบ้เองอยากนำเสนอเนาะพี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสก็แล้วแต่นะครับ ประเทศไทยนะครับ สถานที่เก่าสถานที่เดิม แต่ว่าภาพบรรยากาศมันก็แบบ บางมื้อก็ถือว่าท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะฮะ มื้อนี้ท้องฟ้าดีหลายเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่าวโบ้เองก็ถือว่านะฮะ ถ่ายทำเมื่อวันที่ 15 นะฮะ เดือน 6 ปี พ.ศ. 2567 นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ บนสะพานตากสินแห่งนี้นะฮะ จุดนี้ก็เป็นรถที่แล่นผ่านเนี่ย มองไปไกลๆ พี่น้องเอ้ย จะเห็นตึกรูปทรงแปลกตาเนาะ อ่ะ ทางช่างภาพแพนกล้องมาฝั่งนี้แน่ จะเห็นพระอาทิตย์นะฮะ พระอาทิตย์ที่เป็นแสงดังทองคำเนาะพี่น้องเนาะ กำลังจะหัสดงเนาะ เห็นตึกสูงใหญ่ นี่คือภาพบรรยากาศนะฮะ สถานที่หนึ่งเป็นสถานที่แห่งนี้ที่บ่าวโบ้อยากนำเสนอนะฮะ พี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิมาเฮ็ดงานนะฮะ หรือว่ามาเที่ยวนะฮะ อย่าลืมอย่าพลาดในการมาชมบรรยากาศจุดๆ นี้ ท่านผู้ชมจะเห็นเรือที่แล่นสวนไปสวนมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบ่งบอกให้ถึงความครึกครื้นอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ของการท่องเที่ยวประเทศไทย นี่คือสายน้ำนะฮะ นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาของประเทศไทย สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้เองจะลาท่านผู้ชมไปแล้วนะพี่น้องนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้เด้ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญเด้ สิ่งที่สำคัญเนาะ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบ้ขอลาไปแล้ว สำบายดี สวัสดีครับ